สวัสดีค่ะ พบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงทุกต้นชั่วโมงนะคะ กับดิฉันปิยาลมมาตยาบุญค่ะ ถ้าพูดถึงกระแสที่มาแรงในอินเทอร์เน็ตตอนนี้นะคะ ต้องยกให้เธอคนนี้เลยค่ะ สาวจ๊ะนงผณีหรือว่าจ๊ะคันหูนั่นเองนะคะ หลังจากที่โดนวิพากษ์วิจารณ์จนอ่วมแล้วค่ะ ตอนนี้เธอได้เป็นนักร้องเต็มตัวแล้วนะคะ ภายใต้สังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy นั่นเองค่ะ ล่าสุดก็ได้ปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วนะคะ ชื่อเพลงอย่าเอาหูหนีหยุดฟังฉันก่อนค่ะเขาก็บอกนะคะถึงแม้ว่าเนื้อเพลงเนี่ยจะสามารถตีความได้ต่างๆนานานะคะ แต่ถ้าไปฟังดีๆแล้วเนี่ยไพเราะแล้วก็ลึกซึ้งกินใจมากๆเลยละค่ะ ยังไงนะคะก็ต้องอย่าลืมติดตามกันดูนะคะ มาดูลุคใหม่ของเธอกันบ้างค่ะ กลับมาพบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า ดิฉันปิยาลมมาตยาบุญรายงานค่ะ